G W M, go with more.
วันนี้นะเราจะมาไขข้อสงสัยสำหรับลูกค้าบางคนนะครับที่เลือกไม่ได้ว่าจะเลือกรถ ORA Good Cat ที่เป็นรุ่น Pro หรือว่ารุ่น Ultra ดีนะครับต้องบอกว่าทั้งสองรุ่นนี้มีราคาที่ห่างกันอยู่ หนึ่งแสน บาทนะอย่างตัว Pro นะครับราคาตอนนี้นะครับอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทกับรุ่น Ultra ที่เพิ่มมาอีก หนึ่งแสน บาทนะครับเป็นราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเรามาเทียบกันดูครับว่าสองรุ่นนี้ในส่วนที่แตกต่างไป หนึ่งแสน บาทมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างแล้วก็ถ้าเราจะควักเพิ่มอีกสัก หนึ่งแสน เพื่อมาเป็นตัวท็อปเนี่ยครับมันจะคุ้มค่าแค่ไหนนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสรุปให้ทุกคนฟังนะครับอันดับแรกผมจะพูดถึงสิ่งที่ทั้งสองคันมีก่อนเนาะอาจจะต้องไปเปรียบเทียบให้เห็นตรงที่ตัว Pro แล้วกันเพราะว่าถ้าตัว Pro มีตัว Ultra ก็ต้องมีแน่นอนนะครับแบรนด์หลายๆแบรนด์นะครับตัวเริ่มต้นนะมักจะไม่มีงั้นผมขอเริ่มเลยแล้วกันครับสำหรับตัว Pro ก่อนนะครับสิ่งที่ตัว Pro นะครับตัวเริ่มต้นของเรา หกแสน กว่าบาทเนี่ยที่มีมากกว่าแบรนด์หลายๆแบรนด์นะครับอย่างแรกเลยก็คือหนึ่งในเรื่องของตัว Pro นะครับ ตัวเริ่มต้นของเรานะครับได้กล้องรอบคันมาแล้วนะครับได้ซันรูฟมาแล้วได้เบาะปรับไฟฟ้ามาแล้วได้ Adaptive Cruise Control จนถึงจุดหยุดนิ่งมาให้แล้วนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ได้มากพอสมควรเลยถ้าเทียบกับรุ่นอื่นๆนะครับแต่วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบระหว่างสองรุ่นนี้ให้ชมกันนะครับอย่างแรกเลยเรามาดูที่ด้านหน้าของตัว Pro กับตัว Ultra นะครับอ่ามาเริ่มที่ตัว Pro สังเกตง่ายๆครับว่าหน้าตาของรุ่น Pro กับรุ่น Ultra เหมือนกันเดะเลยนะครับถ้าขับผ่านมา เราจะไม่รู้เลยว่าเป็นตัว Pro หรือตัว Ultra ไฟหน้าเหมือนกันเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี เหมือนกัน Intelligent Light เหมือนกันนะครับตัวโครเมียมตรงนี้นะครับหน้าตากระจังหน้าทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เอาไว้ดูเป็นหลักเลยของรุ่น Pro กับรุ่น Ultra ในภายนอกนะครับตัว Pro นะครับเขาจะไม่มีเซ็นเซอร์หน้า Ultra จะมีเซ็นเซอร์หนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวแล้วก็หกตัวนะครับเท่ากับว่าตัว Ultra ได้เซ็นเซอร์ด้านหน้าเพิ่มมาหกตัวนะครับ เราดูแค่นี้เลยว่าตัว Pro กับตัว Ultra ต่างกันยังไงนะครับดูได้แค่จุดเดียวเพราะอะไรถึงดูได้แค่จุดเดียวเพราะว่าทั้ง Pro ทั้ง Ultra ล้อแม็กล้อเดียวกันยางตัวเดียวกัน หลังคาซันรูฟมีเหมือนกันด้านหลังทุกอย่างเหมือนกันเอาง่ายว่า ไฟเลี้ยวด้านข้างมีเหมือนกันกล้องด้านข้างก็มีมาให้เหมือนกัน ครับกล้องรอบคันมีให้เหมือนกันทุกอย่างก็คือเราไม่สามารถดูออกเลยนอกจากเราจะเดินมาดูว่า คันนี้มีเซ็นเซอร์เราถึงจะมองว่าเป็นตัว Ultra ได้นะครับดูแค่นี้ว่าเป็นตัวท็อปภายนอกส่วนอย่างอื่นดูไม่ออกเลยนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าเราจะซื้อตัว Ultra หรือซื้อตัว Pro ครับไม่ได้มีความแตกต่างกันเหมือนรถทั่วไปที่ล้อแม็กตัว Pro ตัวเริ่มต้นอาจจะล้อแม็กขอบเล็กกว่าและตัวท็อปได้ขอบใหญ่กว่า อะไรประมาณนี้ แต่ว่าของ ORA Good Cat เหมือนกันทุกอย่างครับ ไม่มีความแตกต่างกัน แต่สิ่งที่มันมีไม่เหมือนกันก็คือในเรื่องของออปชันที่อยู่ภายในครับ ตอนนี้ผมจะเข้าเรื่องแล้วนะครับว่าต่างกันจุดไหนบ้างอ่ะมาดูจุดที่หนึ่งครับ จุดเซ็นเซอร์หน้า นะครับ เซ็นเซอร์หลังตัว Ultra จะมีเซ็นเซอร์หลังให้ หก จุดนะครับ แต่ตัว Pro จะมีเซ็นเซอร์หลังให้ทั้งหมด สี่ จุดนะ เท่ากับว่า Pro ก็ได้เซ็นเซอร์หลังเหมือนกัน ได้กล้องหลังเหมือนกัน แต่ว่าจะไม่ได้เซ็นเซอร์ทั้งหมด หก จุดนะครับ ได้แค่ สี่ จุด ถามว่าข้อดีข้อเสียเนี่ยมันต่างกันยังไงระหว่างเซ็นเซอร์หกกับกับเซ็นเซอร์สี่ เซ็นเซอร์หกมันจะมีความถี่ในช่องของเซ็นเซอร์มากกว่าแค่นั้นเองครับก็แล้วก็มันก็จะกะด้านข้างได้ด้วยครับ เลยทำให้มันจะแม่นยำมากกว่าครับ แต่เซ็นเซอร์สี่ครับ ถ้าเราเอามาช่วยแบบในเรื่องของระยะการถอยกำแพงรถอะไรข้างหลังเนี่ยครับ ก็จะทำให้ได้ผลประโยชน์ไม่ต่างกันมากมาย จุดที่สองครับ ระบบช่วยถอยจอดอัจฉริยะนะครับ แล้วก็ระบบช่วยถอยหลังอัตโนมัติ เป็นยังไงครับ ระบบช่วยถอยจอดก็คือ ถ้าสมมติว่ารถมีช่องเล็กๆนะครับ เราต้องการถอยเข้าซองแบบที่อยากให้รถถอยเข้าให้ ใช้ระบบนี้ของตัว Ultra ได้ครับ ตัว Pro ไม่มีนะครับ ตัว Ultra มีทั้งช่วยถอยจอดเข้าซอง แล้วก็ช่วยถอยหลังออกจากซอย สมมุติว่าเราขับรถเข้าไปในซอยนะครับ ลึกประมาณสัก สี่สิบ เมตร ห้าสิบ เมตร แล้วซอยตัน เราสามารถกดระบบนั้นแล้วให้รถออกมาตามรอยเดิมที่รถเข้าไปได้เลยครับ อันนี้เป็นระบบอีกหนึ่งอย่างนะครับ เป็นอย่างที่สองแล้วนะที่มีแล้วก็ Pro ไม่มี อย่างที่สามครับ ในเรื่องของ Wireless Charger Wireless Charger ของตัว Ultra ครับ มีมาให้แบบชาร์จแบบไร้สายถึง ห้าสิบ วัตต์ครับ ก็คือตัว Pro นะครับ มีแท่นให้วางมือถือเหมือนกัน แต่ Pro จะชาร์จไม่ได้ แต่ Ultra จะชาร์จได้ ตัว Ultra เขาจะชาร์จแบตแบบไร้สายได้ครับ แค่วางตรงกลาง ก็ชาร์จแบตได้เลย และความแรงก็คือ ห้าสิบ วัตต์ด้วย ถือชาร์จได้เร็วมาก มือถือเครื่องไหนที่รองรับ ห้าสิบ วัตต์ขึ้นไปครับ สบายมากๆครับ ชาร์จแป๊บเดียวเต็ม ต่อมา ในเรื่องของตัวหมวดของความปลอดภัย เรื่องของความปลอดภัยนะครับ ตัว Ultra จะได้เพิ่มขึ้นมาในเรื่องของ Blind Spot รอบคันครับ เป็นระบบความปลอดภัย ระบบการแจ้งเตือนขั้นสูงนะครับ เท่ากับว่าตัว Ultra เนี่ยเวลาขับไปครับ มีรถ แทรกมาด้านข้างนะครับ จะมีไฟแจ้งเตือนตรงกระจกเป็นสีส้มๆ ถ้าเราจะกดไฟเลี้ยวไปเขาจะมีเสียงแจ้งเตือนว่ามีรถด้านหลัง มีรถในจุดอับสายตาด้านข้าง ด้านหลังระบบ เตือนแบบมีรถสวนออกมาอะไรเงี้ยครับ ก็คือเป็นชุดในเรื่องของระบบเตือนความปลอดภัยรอบคันมาให้ครับ แต่ตัว Pro ไม่มีนะครับ ตัว Pro มีแค่เซ็นเซอร์เตือนด้านหลังเท่านั้นนะครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เรามองนะครับว่าคุ้มไหมกับแสนหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ได้ระบบความปลอดภัยขั้นสูงรอบคันนั่นเองนะครับอ่ะต่อมาครับ มีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างครับ ตัว Ultra นะครับจะได้เบาะนวดนะครับ เพิ่มมาให้ในเบาะของคนขับนะครับ คนนั่งข้างไม่ได้นะเพราะว่าตัว Ultra จะได้เบาะนวดมาด้วยครับ สามารถนวดหลังเราไปด้วยขับไปด้วยได้ นะแล้วก็ในเรื่องของเบาะอีกเช่นกันก็คือระบบเบาะเป็น Welcome Seat ครับเอาง่ายๆว่าเวลาเราเปิดประตูออกมาครับเบาะจะเลื่อนออกให้เราขึ้นรถได้ง่ายขึ้นนะครับและเราขึ้นไปนั่งปุ๊บแล้วเราปิดประตูครับเบาะก็จะเลื่อนเข้าให้ไปตำแหน่งเดิมที่เราตั้งไว้ได้นะครับเท่ากับว่าตอนนี้มี Welcome Seat ให้นะครับแล้วก็มีระบบเบาะนวดมาให้ด้วยนะครับสิ่งที่ได้เพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับตัว Ultra นะก็คือระบบของระบบ วี ทู แอล นะครับ วี ทู แอล คือระบบอะไร วี ทู แอล คือระบบการนำไฟฟ้าจากรถนะครับออกมาใช้เป็นปลั๊กสามตาได้นะครับและสามารถที่จะใช้กำลังไฟได้สูงสุดเหมือนไฟบ้านเลยนะครับเอาง่ายว่าเราต่อไฟออกมาปุ๊บเราจะได้ปลั๊กสามตามานะครับเราสามารถใช้ไมโครเวฟก็ได้ใช้ตู้เย็นก็ได้นะครับหรือใช้เครื่องชงกาแฟเอาติดรถไปแคมปิ้งที่ตัว Ultra ก็จะได้มาแต่ตัว Pro จะไม่ได้นะครับอ่าลองคิดดูครับว่ากี่ข้อแล้วที่เราได้ไปนะครับสีภายในและก็สีภายนอกระหว่างสองรุ่นนี้นะครับมีสีให้เท่ากันเลยมีทั้งหมดอยู่ประมาณห้าสีได้นะครับเขียวหลังคาขาวเขียวพิทาชิโอขาวล้วนขาวหลังคาดำครับสีเบจ หลังคาน้ำตาล นะครับที่มีมาให้เลือกระหว่างแต่ละสีแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Pro หรือว่ารุ่น Ultra ก็มีสีให้ครบทั้งหมดเท่ากันเลยนะครับเพราะฉะนั้นลองคิดดูครับว่าอันไหนคุ้มกว่ากันครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับทั้งสองรุ่นก็แถม Home Charger ให้เหมือนกันติดตั้งให้ฟรีเหมือนกันทั้งคู่ครับทีนี้เรามาดูกันครับว่ารุ่นไหนคุ้มกว่ากันแล้วทุกคนเหมาะกับคันไหนมากกว่ากันครับบางคนก็เหมาะกับคันนี้บอกว่าไม่ได้ต้องการ option เยอะขนาดนั้นไม่ได้จะใช้ วี ทู แอล ไม่ได้จะ camping ไม่ได้จะชาร์จ wireless charger เราก็ไปที่ตัว Pro ก็ได้แต่ประหยัดมา หนึ่งแสน แต่ถ้าหลายคนต้องการแบบอ่ะอยากได้ option เจ๋งๆอยากได้ช่วยถอยอยากได้ระบบเบาะนวดอยากได้ Welcome Seat อยากได้ Wireless Charger อยากได้ วี ทู แอล นะครับก็มาจับตัว Ultra ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยตัวนี้ก็จะ safe ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับในการแจ้งเตือนเราได้มากกว่านะครับอย่างเช่นมันจะ safe รอบคันเลยมีรถเข้ามาเตือนมีรถเข้ามาซ้ายเตือนรถขวาเตือนเตือนให้อยู่ในเลนบังคับให้อยู่ในเลนหลบรถใหญ่หลบรถสิบล้ออะไรพวกนี้ครับคันนี้มีมาให้หมดเลยนะครับแต่คันนี้ไม่ได้มีมาให้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนก็ต้องเป็นคนเลือกเอาเองครับว่าเหมาะกับรุ่นไหนมากกว่ากันนะครับแล้วก็โปรโมชั่นสำหรับโชว์รูมของเรานะครับทั้งสองรุ่นนี้ครับมีส่วนลดมาจากราคาเปิดตัวมา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทให้อยู่แล้วนะครับอยากทดลองขับอยากเจอรถจริงสามารถที่มาติดต่อเอกได้นะครับในการติดต่อโทรมาได้เลยครับเอกพร้อมรับสายตลอดนะครับถ้าโทรเบอร์ส่วนตัวนะครับก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ เจ็ด แต่ถ้าต้องการติดต่อทาง ไลน์ นะครับก็ add ไลน์มาเลยครับ ไลน์เอกนะครับ เอ เค อี นะหกสามเก้าสี่ห้า นะครับอีกรอบครับ เอ เค อี หกสามเก้าสี่ห้า เป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับสามารถ add ไลน์มาได้เลยพิมพ์มาแจ้งได้เลยครับว่าดูคลิปได้มา นะครับหรือถ้าอยากเจอรถจริงนะครับก็สามารถ walk in มาได้เลยนะครับที่ GWM ช.เอราวัณนครปฐมนะครับอยู่ทางขาเข้าจากกรุงเทพมานครปฐมนะครับก่อนเข้าในเมืองประมาณสักห้ากิโลได้นะครับก็มาเจอรถจริงได้นะครับแล้วก็ติดต่อมาทางนี้ได้นะครับขอบคุณนะครับและยินดีที่ให้ได้ให้ข้อมูลทุกคนนะครับหากใครสนใจนะครับแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับกับการทำคลิปดีๆแบบนี้คลิปต่อไปผมจะทำ ORA ศูนย์เจ็ดนะครับในการเปรียบเทียบระหว่างตัวเริ่มต้นตัวกลางแล้วก็ตัวท็อปหากใครสนใจกดติดตามกดกระดิ่งไว้รอได้เลยครับประมาณอีกสักหนึ่งอาทิตย์เดี๋ยวผมก็มาลงคลิปต่อไปให้ทุกคนได้ชมกันนะครับยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ยินดีนะครับที่จะได้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ